ไม่
你快乐
คุณโอ๊ต
ว่าคะ
ไม่ใช่
ก็มีหลายสัญชาตินะคะ
ยก ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษแล้วกันหนึ่งสองสาม Happy birthday to คุณคุณปิดก่อนค่ะ จังหวะนี้ไม่ตรงค่ะ
ไปกันนะเขาจะเปิดเพลงให้เราร้อง ถูกบีบว่าให้เราร้องเอาไงคะอ่ะเปิด
หรือยังไงอ่ะ มันยากกว่า
เปิดเพลงแล้วกัน
คุณโอ๊ตน้องเจมส์ไอการที่พี่สองคนจะนำร้อง Happy Birthday ยากกว่าเป็นพิธีกรอีกนะทำไงดีอ่ะ
อ่ะงั้นเปิดเพลงเลย
กดเพลงเลยค่ะ To you Happy birthday to you ร้องค่ะ พี่แหล่ร้องค่ะ พี่แหล่ underscore นะจ๊ะร้องค่ะ
Happy birthday to you
ทุกคน แฟนคลับ
โอ้โอ้
เธอร้องตรงจังหวะสิแฟนคลับนี่ดูมือฉัน
อ้าวคุณคุณเจมส์อธิษฐานเลยค่ะแล้วค่อยเป่านะคะ
เออ อธิษฐานว่า ปีหน้าอยากเจอกันอีก
โอ้โห Happy birthday to you อ้นอยากถามต้องทำหน่อยให้มันส่งไม่ถึงเธอ
ดิฉันถามอาจารย์คาถาค่ะ
วันเกิดเขา เค้กเนี่ยพี่ขอกลับไปกินที่บ้าน
ครับก็ขอขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวให้โอ๊ตมีฟังก่อน
ก็ขอขอบคุณทางเซนด้วยนะครับก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับแล้วก็แฟนคลับด้วยครับที่มาไว้อาลัย วันเกิดให้ผม ครับ
ยังตื่นเต้นเลยอยู่ข้างเธอโอ้โหผู้ชายเลยว่าหล่อเหลือเกิน
ใช่ ต้องขอบคุณคุณโอ๊ตก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณโอ๊ตนะคะ ขอขอบคุณน้องเจมส์มากๆเลยนะคะอ่าน้องเจมส์
น้องเจมส์ยินดีด้วยนะ
น้องเจมส์เชิญลูก